วันนี้นะคะน้ำเพชรค่ะ
มังกรครับ
เราจะมาทำอะไรกันเอ่ยน้องมังกร
เราจะมารีวิวดาบนั่นเอง
ดาบของพิฆาตอสูรนะคะ
ครับ
เราก็สั่งมาจากร้านอะไรนะ ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเราจะคอมเมนต์ไว้ด้านใต้นะคะ ว่าเราสั่งมาจากร้านไหนกันนะ นี่เลยกล่องประมาณนี้นะคะ
ใช่
เราสั่งมากี่อันก่อน2อันนะคะ เป็นของใครบ้างนะมังกรสั่งของ
ของ มูจิโร่
ส่วนน้ำเพชรนะคะ สั่งของทันจิโร่ค่ะ มาเริ่มแกะกันเลย
เริ่มแกะกันเลย กันไกรอยู่นี่ แต่แล้วมันแกะทางไหนวะ
มันแกะไม่ได้หรอกมันเดี๋ยวมันแกะไม่ได้
อ้าว
แล้วแกะนี่
ยี่กลัวโดนหน้า
โอ้ my god เราจะทำเพื่อทุกคนนะคะ ที่เราสัญญากันไว้แล้วว่า เราจะมาดูอะไรกันนะมังกรดูดาบใช่ไหม่
ใช
เนี่ยตั้งใจร้องแต่ให้มังกรแกะรอ เราจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเราก็รอดาบรอไปรอมาอ้าวปรากฏว่าเขามาส่งผิดบ้านนะคะ เราก็ต้องมารอวันนี้ปรากฏได้ดาบมาแล้วนะคะ นี่ของเราเลยน้องก็กำลังแกะอยู่ว่าก็ตื่นเต้นเดี๋ยวจะว่าเราจะได้ดาบวันนี้นะคะ เราก็ได้ดาบตามที่เราฝันไว้แล้วนะคะ มีชุดมีดาบมีอย่างนึงยังไม่มีคอสเพลย์แต่งหน้าแล้วก็วิกผมนะคะ รอติดตามดูกันเลยนะคะ
แกะยากยาก
แกะยากไหม
ก็ยาก
นี่ไงรูเจอรูละ
จะรู้
นี่รู
เอ้ยนี่ไงรู้
มีรูหรือเปล่าเธอน่ะ ได้แล้วไหน
นี่ไงได้แล้ว
นั่งก่อนมานั่ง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 มังกรมานั่ง ก็ถือว่าแพ็คดีนะคะ แพ็คดีกันกระแทกด้วยกันแตกเป็นไรเหรอ
ทิมดิ
เหรอเจ็บไหม
ไม่เจ็บอ่ะเกือบเข้าแล้ว
โอ้ my god โอ๊ย เนี่ยมันเป็นแบบที่แม็กกับแม็กติดเอาไว้อะ
เฮ้ยมันมีสองดาบจริงด้วย
ดาบอันนึงจะเป็นดาบของ โอ้ยแน่นมากเลย เลยแกะไม่ออกมังกร
เดี๋ยว
เอาตัดตรงนี้เลยไหมตัดยาวเลย
ตัดตรงนี้
โอ้ยเสียดายกล่องอะ
ไม่ต้องเสียหรอกเสียดายหรอก
มันก็ไม่เป็น <laughs> ไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อที่วางดาบมานะคะก็จะมาวางดาบของเรานี่นะคะก็คือดาบมิจิรินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ดาบมิจิริน
อันนี้จะเป็นดาบที่ยาวกว่าหรือเปล่า
วืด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 
ตัด
มันจะมี104เซนติเมตรกับ75เซนติเมตรนะลูก
ใช่แล้วก็มี80ด้วยนะคะแล้วแต่ใครจะสั่งแบบไหนแต่ของน้องเพชรนะคะสั่งมา70กับ140นะคะ
104เซนติเมตร
ใช่104เซนติเมตร
ยากยาก
ก็คืออันที่70ใช่ไหม70ก็จะเป็นของ
75เซน
ใช่75เซนก็จะเป็นของน้องมังกร แต่ ก็คือมังกรเข้ากล้องเต็มๆ
มังกรบอกว่าโมโหแล้วครับ
นี่ โมโหได้ของช้า นี่